สวัสดีครับผมก็มาอยู่กับไคคิด Channel อีกครั้งกับเกม Ragnarok Origin นะครับผม ซึ่งวันนี้เนี่ยไคก็จะมาแนะนำเกี่ยวกับบิ้วของตัวป่าที่ไคทำไว้ในกรณีเอาไว้สำหรับ war นะครับ อันนี้ก็บอกตามตรงว่าใครก็ยังเล่นไม่ค่อยเป็นเหมือนเดิมก็มั่วๆเอาเนาะ อันนี้ก็จะเป็นจากประสบการณ์ที่ได้ทดลองลง war มา แล้วก็เลยมาทำเป็นบิ้วสายนี้ครับผม อันดับแรกเลยไปที่ status ก่อนนะ status เราจะเน้นไปที่ DEX แล้วก็ VIT ครับผม เพื่อที่ ในกรณีของ Bard เนี่ย ถ้า heal ของ Bard นะครับ จะใช้ ATK ในความแรงของการ heal เนาะ ยิ่ง ATK เยอะก็จะ heal แรงขึ้น แล้วก็ VIT เนี่ยเพื่อที่เราจะได้เลือดเยอะๆครับ จะได้ยืนนานที่สุด แล้วในส่วนนี้เนี่ยตอนนี้ใครก็จะมีเลือดอยู่ที่ 27,000 แล้วก็ถ้ากดยาตัวเข้าปั้นนะครับ เดี๋ยวจะกดให้ดู นี่เข้าปั้น ถ้าใช้เป็นสีฟ้านะ มันก็จะอยู่ที่ประมาณ 29,000 ได้ แต่ว่าใน war นี่ใครก็ไม่ได้ดูเท่าไหร่ว่ามันเลือดอยู่ที่ใน war เท่าไหร่นะ แต่ก็ประมาณ 29,000 เลือดเอามาจากไหน เอามาจากการ์ดครับผม การ์ดที่ว่าก็คือเวลาเราใส่พวกการ์ดรวบรวมอะไรพวกเนี้ย มันก็จะมีแบบ บวก HP บวก 20 บวก HP บวก 50 ก็ใส่รวมๆไปครับ แล้วก็ได้จากการที่ นี่เลย ของใครก็จะเน้นเป็นเรื่องของเลือดนะ ก็คือเพิ่ม HP นี่ก็เพิ่ม HP พยายามเพิ่ม HP ไว้ อันนี้ยังน้อยอยู่เราก็จะมาหา 300 แต่ว่าอีกอันนึงมีวิทย์ก็อีกอันดีกว่า หมด ก็ในส่วนนี้ก็พยายามเพิ่ม HP ไว้ครับ เพื่อที่จะได้เลือดเยอะๆเนาะ HP เปอร์เซ็นต์ยังไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ เพราะว่าตอนนี้เลือดเรายังค่อนข้างจะน้อยอยู่ เอาจากในส่วนอื่นดีกว่า แล้วก็การ modify ของอาวุธ 90 นะครับ นี่ เราพยายาม modify ให้มันได้ครบ 1 รอบ มันก็จะเป็นแสงๆแบบนี้ มันก็จะได้ของที่ดีกว่า ถึงไหม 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 อีกนิด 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 เฮ้ย เย่ ได้แล้ว นี่ มันก็จะได้ status อะไรที่มันดีกว่า อันนี้เราก็เข้าใจกันในส่วนเลือดแล้วเนาะว่าได้เลือดมาจากไหนอ้อแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง ก็คือนี่ อันนี้ก็จะได้เพิ่มเลือดเหมือนกัน แต่ว่าตอนนี้ใครจะมาเน้นที่ตัวนี้เพิ่มในส่วนของ ATK อันนี้ก็ได้จากการทำกิจตัวนี้ครับ นี่ มันก็จะให้เราไปคุยกับแมวแล้วก็ให้ส่งของให้แล้วก็จะได้ค่าชื่อเสียงมาแล้วก็อีกอันนึงก็คือการซื้อตรงนี้ นี่ เขาจะมาในส่วนของของสวมใส่นะ ในของสวมใส่ใครเลือกเป็นอันนี้เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะทำให้เมื่อเราใช้ skill ทั้งคนในปาร์ตี้ก็จะได้ทั้ง Def แล้วก็ M Def ในเรื่องของการป้องกัน 20 อันนี้ก็จะเพิ่มในส่วนของ HP Status อันนี้ก็ตามนี้เลยแต่สำหรับ flare ก็เลือกใช้ตามสถานการณ์แล้วก็ของ flare ที่เรามีได้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนกีตาร์เนี่ยตัวใครเองก็จะใช้เป็นกีตาร์ไฟนะเพราะว่าใช้ในเรื่องของการเก็บเวลแต่ว่าก็มีกีตาร์อีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจนั่นก็คือกีตาร์ sup ครับ ถ้าหากว่าตีบวก10เวลาที่เราใช้ skill แอปเปิลเพื่อนในปาร์ตี้จะได้ buff ป้องกัน 7% แล้วถ้าหากว่าตีบวก15ถ้าแอปเปิลของเราก็จะแรงขึ้นอีก 20% เลยครับ เรียกได้ว่าสายโคตร sup ครับพิวโคตรแรง แล้วเซตเนี่ยก็แนะนำให้เป็นเซตของก๊อปปิ้นครับเพื่อที่จะได้เพิ่มเลือดเราจะได้ถึกๆเนาะ อย่างที่เขาบอกว่า Bard เนี่ยก็คือเน้นถึกไว้ก่อนวัวตายควายล้ม <laughs> อันนี้เราก็จะมาเน้นในส่วนของพวกเลือดอะไรพวกนี้นะก็เป็นเซตก๊อปปิ้น ส่วนในประดับก็เป็นตัวนี้ที่เพิ่ม DEX แต่พอดีจังหวะว่าใครได้อันนี้มาจากการไปตีบอสแล้วก็เปิดสุ่มมาได้2รูก็เลยใช้เป็นอันนี้ ในส่วนของการ์ด ตอนนี้อาวุธนะครับใครก็จะใช้เป็นการ์ดโกเลมเพื่อป้องกันที่กีตาร์แตกเพราะว่าถ้ากีตาร์แตกเนี่ย เราก็จะไม่สามารถใช้ skill ได้ แล้วก็ เพิ่มติดสถานะไป ส่วนในส่วนของเกราะใช้เป็นออกเบบี้ครับผมอันนี้เป็นการ์ดใบแรกที่ลองประมูลเลยครับหลายวันมากกว่าจะได้ก็จบที่2,200,000เซนี ในส่วนของเสื้อ ใช้เป็นการ์ดม้าน้ำตัวนี้ก็จะกันในเรื่องของการติดแช่แข็งแต่ยังไม่ได้ลองในดันของ H ที่ว่าเป็นดันน้ำแข็งว่าถ้าเราไปติดตรงข้างๆเนี่ยเราจะแข็งไหม อันนี้ก็จังหวะ ไปตีมาแล้วก็ drop มาพอดี ประหยัดตังไปเยอะ ถ้าซื้อก็น่าจะอยู่ราวๆ 4M ได้ ส่วนรองเท้าก็ใส่เป็นหมาครับ การ์ดรองเท้าที่อยากจะได้นะ จะเป็น อยากได้ตัวนี้การ์ดรองเท้า เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเปิด บวก HP อีก 3% แล้วเมื่อได้รับการโจมตีกายภาพมีโอกาสทำให้คนที่ตีเราเนี่ยติดสถานะด้วย อันนี้ก็เลยอยากจะได้อันนี้ ส่วนในส่วนของประดับนะครับ ก็ใช้เป็นบวก ATK เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ Orc Archer เพื่อที่ใช้ท่า Double Start ได้ แล้วก็ การ์ดของ Smoke เวลาไว้มุด ก็บางทีใช่ไหม บางทีเราสามารถที่จะกดฮิวไว้ แล้วเวลาเราเห็นแชมป์จะมาหาเราใช่ไหม เราก็มุดหนีก่อน ให้เพื่อนเราจัดการให้ หรือไม่ในกรณีที่เราไปเกิดใช่ไหมครับ ตรงธง แล้วอีกฝ่ายหนึ่งอ่ะค่อนข้างจะเยอะ แล้วก็มุดแล้วก็หนีข้างๆ <laughs> การ์ดหมวกตอนนี้ใครว่าอยากจะได้เป็นตัวนี้ อันนี้มันก็จะช่วยกันสถานะไปอีก ตอนนี้ก็พยายามไป ฟาร์มที่ตัวนี้อยู่ การ์ดที่ใครใช้ในคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ แล้วก็ในส่วนของหมวกก็จะใส่เป็นการ์ดใบนี้แทนครับ เพื่อเอา HP ให้เยอะที่สุด แล้วก็แนะนำอีกตัวหนึ่งก็คือโฮลองครับ ตัวนี้จะได้ skill ขุดนะ ค่อนข้างจะจำเป็นมากครับในการ war
แล้วก็ ในส่วนของ skill ลืมกดเดี๋ยวเปลืองยา ในส่วนของ skill ก็จะประมาณนี้นะคลาสหนึ่ง อันนี้ก็จะเป็น skill heal skill หลักของเราครับ อันนี้จะเป็น skill โจมตีหมู่ อันนี้จะเพิ่ม buff ป้องกันให้กับเพื่อน อันนี้ก็จะทำให้ heal แรงขึ้น แล้วก็ช่วยในเรื่องของ skill หมู่ครับให้แรงขึ้น อันนี้ก็จะเป็น skill แช่แข็ง สามารถใช้ตอนที่เราใช้พวกท่าร้องได้ก็คืออย่างท่าโจมตีหมู่หรือว่าท่า heal เราสามารถใช้อันนี้ไปด้วยได้ ส่วนอันนี้เนี่ยจะเป็น skill ทางผ่านของ skill โจมตีเดี่ยวครับ อ่ะ มันกดไม่ได้ อันนี้จะเป็น skill ลดร่ายให้กับเพื่อน แล้วของใครเนี่ยก็จะมี rune แดง แป๊บนึงนะ เฟืองแดง
ในการใช้ skill ลดร่ายเนี่ยจะส่งผลให้ตัวละครที่อยู่ในระยะ skill ได้รับความเสียหายเพิ่มขึ้น สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 15% ก็คือถ้าเราใช้ skill อันนี้ เพื่อนที่อยู่รอบตัวเราอะครับ ทั้งหมดเลยจะสร้างความเสียหายมากขึ้น แต่ส่วนใหญ่ใครจะไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ ใครจะใช้เป็นอันนี้มากกว่า
ก็แล้วแต่สถานการณ์ไปนะ แล้วก็อันนี้ก็สำคัญมากครับ การตีกลองที่ทำให้ ATK แล้วก็ MATK แล้วก็พลังป้องกันเพิ่มขึ้น อันนี้ skill หากินอีก skill หนึ่ง skill ชุบ อันนี้เป็น skill ที่มอบ status ให้กับเพื่อนครับ แล้วก็อันนี้เป็น skill โจมตีเดี่ยว ซึ่งเราสามารถใช้ตอนที่เราเล่นเพลงได้ โลกิ อันนี้จริงๆก็น่าจะ up ไว้นะ แต่ว่าผมไม่มีคู่ dance ก็เลยไม่ได้ up ไว้ skill ก็ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็เป็นการจัด skill ของผมนะ พวก buff อะไรเราก็มากดตรงนี้ แล้วเราก็ยัด buff ใส่ไว้ auto ส่วนใหญ่ก็จะ auto แบบนี้ไว้ครับผมสำหรับ war นะ
ส่วนหลังก็ที่ใช้เป็นอันนี้เพราะว่าถ้ามันตีบวก10นะครับ ก็จะได้เพิ่ม HP อีก 3% ด้วย เฟืองก็ที่ใช้ก็จะมีตัวนี้ เอาไว้ให้อึดขึ้นเวลาที่ใกล้จะตาย อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของเวลาที่เราใช้แบ่ง status มันก็จะไม่ลด status ของเราแถมยังเพิ่มโบนัส status ให้อีก แล้วอันนี้สำคัญมากๆครับ ก็จะเป็นตัวที่ช่วยทำให้เราเนี่ยใช้ท่า heal ได้แรงขึ้น ก็ประมาณนี้นะครับ บิวบาดของใคร ก็ลองไปดัดแปลงกันดูเนาะในแบบฉบับของตัวเอง ถ้าหากว่าชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ใครด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ขอบคุณที่รับชมครับ